สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Furious Ride กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสหนึ่งในรถ SUV หรูที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความปลอดภัยเหนือระดับ และความหรูหราสไตล์สแกนดิเนเวีย รถที่รวมเทคโนโลยีล้ำยุคเข้ากับความสงบเรียบง่าย แต่ทรงพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือ Volvo XC90 รุ่นปี 2026 SUV ที่ไม่ได้มาแค่สวยแต่ยังชาญฉลาดที่สุดคันหนึ่งในโลก ขีดขีดขีด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Volvo XC90 2026 ยังคงเอกลักษณ์สไตล์มินิมอลที่เน้นเส้นสายเรียบง่ายแต่ทรงพลัง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Vertical Slat Grille พร้อมโลโก้ Volvo ขนาดใหญ่ตรงกลาง ขนาบด้วยไฟหน้า Thor's Hammer Signature LED ที่ปรับดีไซน์ให้เฉียบคมและทันสมัยยิ่งขึ้น กันชนหน้าและช่องดักอากาศได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ฝากระโปรงมีเส้นโค้งที่ดูแข็งแรงแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของ XC90 ยังคงความสง่างามด้วยสัดส่วนตัวถังที่ยาวและแน่น เส้นแนวเอวของรถลากจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายอย่างต่อเนื่อง เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลายใหม่แบบ Diamond Cut ที่ดูพรีเมียมและโดดเด่นมากบนท้องถนน ส่วนด้านหลังของรถไฟท้ายทรงตั้งเอกลักษณ์ของ Volvo ได้รับการออกแบบให้เป็นแนว Light Blade ที่ดูทันสมัยและมีมิติยิ่งขึ้น โดยจะเรืองแสงเป็นเส้นตั้งสูงขึ้นไปถึงหลังคาเมื่อเปิดไฟในตอนกลางคืน โลโก้ Volvo แบบตัวอักษรเรียงกลางฝาท้ายเพิ่มความพรีเมียมในแบบสแกนดิเนเวียแท้ ในรุ่นปี 2026 นี้ Volvo ได้ปรับปรุงเรื่องการเก็บเสียงและความนุ่มนวลของช่วงล่างให้ดีขึ้น รวมถึงการใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมในโครงสร้าง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแต่ลดน้ำหนักตัวรถลงกว่าเดิม โดยรวมแล้วภายนอกของ Volvo XC90 2026 ให้ความรู้สึกทั้งหรูสงบและมีพลังในแบบ รถผู้ดีสวีเดน อย่างแท้จริงครับ ขีดขีดขีด ต่อกันที่ห้องโดยสารภายใน เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างคือความหรูหราแบบเรียบง่ายตามแนวคิดสแกนดิเนเวียนลักชัวรี่ ห้องโดยสารใช้โทนสีอบอุ่นเช่นครีมน้ำตาลและเทาอ่อนตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้และไม้ธรรมชาติ ทุกชิ้นส่วนสัมผัสได้ถึงคุณภาพและความใส่ใจในรายละเอียด พวงมาลัยหนังแท้สามก้านทรงใหม่พร้อมปุ่มควบคุมระบบขับขี่และความบันเทิงครบครัน จอแสดงผลผู้ขับขี่แบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนและปรับโหมดการแสดงผลได้ตามใจ ตรงกลางคอนโซลคือจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 14.5 นิ้ว ใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ Google Built-in OS ที่เชื่อมต่อกับแอป Google Map Assistant และ Play Store ได้โดยตรง ไม่ต้องต่อโทรศัพท์เลยครับ ระบบเสียงในห้องโดยสารคือหนึ่งในจุดเด่นที่สุด ใช้ของ Bowers and Wilkins Premium Audio System ลำโพงกว่า 19 จุดพร้อมโหมดจำลองเสียงจากหอคอนเสิร์ตในโกเทนเบิร์ก เรียกได้ว่าเสียงชัดคมละเอียดจนเหมือนอยู่ในสตูดิโอจริงๆ เบาะนั่งของ XC90 ขึ้นชื่อเรื่องความสบายครับ เบาะคู่หน้าและเบาะหลังแถวกลางรองรับสรีระได้ดีเยี่ยม ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวดอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะแถวที่ 3 ยังคงกว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ และสามารถพับราบได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หลังคาแบบ panoramic sunroof ขนาดใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติเต็มที่ ช่วยให้บรรยากาศภายในโล่งและโปร่งสบายขึ้นมาก ระบบปรับอากาศ 4 โซน Climate Control แยกอุณหภูมิได้ทุกแถว พร้อมฟิลเตอร์ PM 2.5 ป้องกันฝุ่นและไวรัสช่วยให้อากาศในรถสะอาดอยู่เสมอ โดยรวมภายในของ Volvo XC90 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านหรูเคลื่อนที่ ผสมผสานความเรียบง่ายกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวจริง ๆ ครับ ขีดขีดขีด ต่อมาเรามาดูสมรรถนะและเครื่องยนต์กันครับ ในปี 2026 Volvo XC90 จะมีให้เลือกทั้งแบบ Plug-in Hybrid Recharge และแบบ Full Electric EV สำหรับบางตลาด รุ่นที่ขายหลักในภูมิภาคเราจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Twin Charge Turbo บวก Supercharger ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง 455 แรงม้า แรงบิดมหาศาลกว่า 709 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD อัจฉริยะ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 5.4 วินาที ถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ ส่วนระบบไฮบริดสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 85 กิโลเมตร เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ Air Suspension ปรับอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลบนถนนขรุขระ และหนึบแน่นเวลาเข้าโค้ง พร้อมโหมดขับขี่ 5 แบบทั้ง Comfort Eco Dynamic Off-Road และ Individual และแน่นอนครับ เรื่องความปลอดภัยคือ DNA ของ Volvo XC90 2026 มาพร้อมชุดระบบ Volvo Pilot Assist 3.0 ซึ่งรวมฟังก์ชันช่วยขับอัตโนมัติ เช่น ควบคุมความเร็วและระยะห่างอัตโนมัติ รักษาเลน เตือนการชนด้านหน้า เบรกอัตโนมัติ ตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ กล้อง 360 องศา ระบบจอดรถอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้ทำให้ XC90 เป็นหนึ่งใน SUV ที่ขับปลอดภัยที่สุด